ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด Notepad นะครับ นี่นะครับ เข้าไปเลยนะครับในเว็บนี้นะครับ ให้เลือกอันนี้นะครับ ดาวน์โหลด Notepad เวอร์ชัน แปดจุดหกจุดเจ็ด นะครับ กดอันนี้ได้เลยนะครับ อ่ามาขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาครับแล้วเรากดเริ่มเลยนะครับ หน้าตาของไฟล์จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ใหญ่ให้ดูครับ นี่นะครับ หน้าตาของโปรแกรมนะครับ คลิกขวาได้เลยนะครับ กด Run As มาเลยนะครับ มันจะขึ้นมาให้เราเลือกภาษานะครับ ให้เราเลือกเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้ภาษาอังกฤษก็ได้ครับ นี่ครับ กดตกลงไปเลยครับ มันจะถามนะครับว่าเราต้องการที่จะสร้าง shortcut ไว้ที่เดสก์ท็อปหรือเปล่าครับ ผมแนะนำให้สร้างไว้นะครับ นี่ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ นี่คือหน้าตาของโปรแกรมนะครับ เราสามารถใช้ในการพิมพ์เอกสารแบบง่ายๆได้นะครับ นี่ครับ เนี่ยครับ แล้วเราก็สามารถพิมพ์ต่อไปได้นะครับ ขอบคุณครับ